สวัสดีครับอยู่กับผมตี๋เล็กสายมันครับ พาทุกท่านนะมาดูสมาชิกใหม่ของครอบครัวสายมันของเรานะครับ นี่แหละครับ หัวลากกันซี อีซูซุล็อกกี้ ร้อยเก้าห้านะครับ นี่มาลงจอดแล้ว ตัวนี้จะเป็นช่วงสั้น นะ ลงจอดอยู่ที่ หน้าอู่ช่างเหลือนะครับ โดยเสี่ยมะยมของเรา เป็นผู้
ไม่เดี๋ยวท้ายสองคน
จัดการ
น้ำตั้งแต่เมื่อวาน
ฮะ อ๋อตั้งแต่กลับมาวันท่านในข่าวบ้านตีเนี่ย
ต้องเก็บของอีกเอ๊ะ
เก็บของเก็บเล็บไปขายตี
โอ้เก็บของมาจากอะไรนะคุณเหรอครับ นี่ที่เขาตั้งไว้
เตีย ใช้ของแถมข่อยเดีย
ดู ไม่แน่
นี่อย่างนั้น เอาไม่ได้ญี่ปุ่นเบ่งสันตี
อืม เอาเครื่องไงหนึ่งเครื่องวะ
มาเอามาถึงตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย
มาถึงตอนตีห้า
ตีห้าเมื่อคืน
แล้วลงเมื่อเช้าตอนเจ็ดโมง
อ๋อตอนลงเราไม่ได้มาดูครับ โอ้ หัวขาวมาเลย อ่ะเดี๋ยวเสียมายม
ได้นอนสามชั่วโมงครับ
ได้นอนแค่สามชั่วโมงเอง ฟังเสียงหน่อยครับ รถสวย รถหล่อรถแรงก็ต้องเสียมะยมนี่แหละ ชั่วโมงนี้ขายดีจริงๆครับ
จะให้ตามคำขอครับเอาแบบราคากันเองหรือแบบราคาจะเป็น มาเลยครับสัญญา
มาเจ้ามาสตาร์ทเอง คอยคอยอยู่ตั้งหลัง ฟังเสียงหน่อย โอ้นิ่มมาก
เสียงนิ่ม
นักอุปกรณ์หัวเปล่า
อันนี้คือ
เสียงคือบ่มีใส่เลย
อะไรนี่
ฮะ
นี่
มีบ่ นี่ครับ หก เอช อี หนึ่ง
อุปกรณ์พวกนี้อยู่ในรถ
ชิ้นส่วนต่างๆส่วนใหญ่จะอยู่
รถ
ข้างในเก๋ง อันนี้ตอนอยู่ประเทศญี่ปุ่นมันเป็นรถอะไรนะ
เป็นเครนเป็นเครนดำ
ติดเคน
เครนแล้วก็ไปดำ
อ๋อมีดำด้วย
มีมือดำมีมือดำเป็นนอกมา
ส่วนใหญ่แล้ว ญี่ปุ่นนี่เขาไม่ค่อยใช้รถ หนักเหมือนประเทศไทยเราเนาะ เมื่อไหร่พี่จะไปญี่ปุ่นบ้าง
ไม่มีเงิน รองยังใสๆอยู่เลย
เออ โอ้โห
รองยังใหม่ นี่ถือว่าสวยแล้วมันไม่ผุ
สวยเลย
มันไม่ผุพวกภายในพวกนี้
กลิ่นสาวซากุระยังจะยังยังติดอยู่เลยนะครับ สดมาก นี่ ดูใต้เก๋ง ไม่มีผุ
ส่วนมากมันมากับตู้เนี่ย มาตู้แล้วมันบุบ
อ๋อนี่นะ
อ่า มากับตู้
ส่วนใหญ่รถรถที่เราเอามาเนาะมันจะถูเนาะ
มันจะถูกกับตู้อ่ะเพราะว่าตู้มันปั๊บเรือมันโยก
เออ ไม่เป็นไรเพราะเราไม่ได้ใช้สภาพนี้อยู่แล้ว เราก็ต้องทำสวยอยู่แล้ว รถใส่ตู้คอนเทนเนอร์มา
เอารถไปล้างกลับบ้านนะไปกลับบ้านก่อน
ฮะ
เอากลับบ้านไปล้างกันซีไปล้างเครื่องไปล้าง
เออ
ภายใน
นี่แหละสิ่งที่ผมชอบก็คือ มันเป็นคันซีสั้นเนี่ยครับ เลียวสั้นๆมา อันนี้เราจะต้องในย่นอีกหรือเปล่าเนี่ย
ถ้าเอากระบะ สามเมตรเจ็ดพอดีเลยไม่ต้องย่น
มันจะยาวไปไหม
ไม่ได้มันก็แล้วแต่คนชอบ มันเพราะว่าช่วงละไอช่วงล้อมันสามเมตร สามสิบห้า
ปกติดำทั่วไปมันจะอยู่ที่ยาวเท่าไหร่
สามเมตร สามเมตรหกสิบห้า
สามเมตรหกสิบห้า
ต่างกันสิบเซน สิบเซนก็เหมือนฝาท้ายอันหนึ่งแค่นั้นเลย
อ๋อ
ห้าเซน
เออ
แล้วแต่คนชอบชอบยาวชอบสั้น เหมือนผู้หญิงแหละชอบยาวๆ
<laughs> นู่นเจ้าของรถอยู่นู่นครับ เราเป็นแค่ผู้ชมเฉยๆ เจ้าของรถนี่วุ้นเส้น นี่แหละสมาชิกใหม่ของเรา ตัวนี้เราล้อออกหรือเปล่าเสี่ยยม
เราออกเราออกเพราะว่าเราจะเอาไว้
เนี่ย ทั้งทั้งบนทั้งล่างเนาะ
เราจะเอาตัวตัวนี้เพราะว่าถ้าเอาไว้นานๆไปใช้งานนานๆไปกระซีมันจะบวมแล้วก็ขึ้นสนิมถ้ามันจะทะลุ
อ๋อ เออนี่นะครับ นี่นี่นี่ เนี่ยล้อออก ถ้าเกิดว่าเราย่นเนี่ยมันจะจะขยับอยู่ประมาณ
เนี่ย
นิดนึงใช่ไหม
เข้ามาอยู่นี่
เต้าตัวนี้จะมาอยู่นี่
ใช่แค่นิดเดียว
อืม สิบเซน ถ้าเกิดย่นในสิบเซน
แล้วแต่คนชอบยักขึ้นมาก็ได้ไม่เป็นไรแค่นิดเดียว
เนาะ
อยากทำน้ำมันมาทางนี้ ถ้าเราอยากใส่ท่อเสียเยอะๆเราก็ย้ายแบตมาทางนี้
เขาไม่ได้แถมแบตมาให้สิ
บ้าสิ สตาร์ทอยู่ข้างล่างก็ได้ให้แต่เปิดสวิตช์ไว้
อ๋อเอาทดสอบดู
นะครับสตาร์ทครั้งที่สองแล้วถ้าเราเช็คเช็คระบบอะไรคือเรามาสตาร์ทตรงนี้ก็ได้
อ๋อ เปิดแค่สวิตช์เอาไว้
พอเราจะทำอะไรปั๊บเราก็ดับเครื่องไว้ตรงนี้
อ่า
เราก็เช็คเช็คเสร็จถ้าน้ำมันแยกน้ำมันไม่ขึ้นเราก็สตาร์ทเองได้ทำคนเดียวได้
อ่า นี่ใช้งานได้ปกติ
ไม่ต้องไปขึ้นลงขึ้นลง
อืม อ้าวรายการต่อไปเสี่ยมยมก็จะทำความสะอาด ก่อนที่จะเอากลับเข้ามาที่อู่นะครับ เปิดได้ไหมเนี่ยของร่วงไหมเนี่ย
ใช่ การมาทำความสะอาดมาจากญี่ปุ่นญี่ปุ่น
เอาดูภายในกันหน่อย อ่า อันนี้ก็คือเป็นสภาพที่แบบว่า มาจาก โน่นแหละครับ ญี่ปุ่นเราโน่นแหละครับ ตามสภาพเลยเขาใช้งานมายังไงเขา เขาก็เอาต่อมาให้เราอย่างนั้น
ไม่ได้ มือยกน้ำนอก
อ๋อมีมาอย่างนั้นเลย
อ่าถ้าเรากดลงไม่ลงหรอกทำยังไงก็ไม่ลงเพราะว่ามีลง
เออดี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  ชิ้นส่วนก็จะอยู่นี่นะครับบนรถนี่แหละ ก็มีกระทะเจ็ดใบนะครับ เดี๋ยวรอติดตามตอนต่อไป ว่าสมาชิกใหม่ของเรานะครับ รูปโฉมจะออกมายังไง ดูกันไปเรื่อยๆครับ ถ้าเกิดว่าต้องการนะครับ อ่ารถ ไว้ใช้งานหัวลากกันซีหรือว่า พร้อมใช้งานก็สามารถที่จะ ติดต่อเสี่ยมยมโดยตรง เบอร์โทร เบอร์โทรอะไร
ศูนย์หกสอง
ศูนย์หกสอง
สองสองหนึ่ง
สองสองหนึ่ง
เก้าแปดหกห้า
เก้าแปดหกห้านะครับ
ครับอีกคันก็เป็นรถขนผักครับ
ไหนคันไหน
คันสีดำมาพร้อมกัน
หัวดำนู่นนะ
ครับ
โอ้มาพร้อมกันกับคันนี้
ใช่รถขนผักลูกค้าภาคใต้
อันนี้ลูกค้าสั่งเสี่ยมยมจัดให้เลย
ครับลูกค้าภาคใต้แปดล้อแปดล้อเหมือนเดิมครับ
อ๋อ แปดล้อแปดน็อตนะครับ ชอบรุ่นไหนก็ว่ากันไป อู่ปิยพรการช่างนะครับ เราจะ เอารถมาทำที่นี่แหละ ตัวนี้จะเป็นสสเปคเหมือนที่
นี่คันคัน
คันเหลืองใช่ไหม
ใช่
เออแต่ว่าเราไม่มีโอกาสได้รีวิวคันเหลือง นี่ครับมาแต่หัวลากคันซี
โตแล้วเพิ่มล้อเอา
ตัวนี้จะเป็นช่วงสูงช่วงยาวใช่ไหม
ใช่ ยาวเจ็ดเมตร
เป็นรถคอกไว้ขนผักขน
ขนผลไม้ลงใต้อันนี้
อ่า
นี่คนภาคใต้ซื้อ
จะเป็นสายล่อง เออเขาจะเป็นสายล่อง
ค้านครศรีธรรมราช
อ๋อทำเสร็จอยู่นี่แล้วก็เราค่อยยกไปส่ง
ใช่ครับหรือเขาก็มาขับเอง เอาจากผลไม้จากภาคอีสานลงใต้
อืม
เขาก็ส่งที่จีน ลงเรือ
สวยสวย อ่าแล้วแต่ชอบแล้วครับ โทรมาปรึกษาก็ได้นะเบอร์เมื่อสักครู่ ยกเว้นอย่างเดียวครับก็คือโทรมายืมตังค์นะ ใช่ไหมเสี่ยมยมห้ามเลย
ครับไม่มีครับตอนนี้ไม่มีเบอร์แล้ว
<laughs> อ่ะโอเคครับเดี๋ยวขอพักกันไว้เพียงเท่านี้ ติดตามตอนต่อไปครับสวัสดีครับ